สวัสดีครับอยู่กับแม็คคันเร่งจมนะครับผมวันนี้เราก็ เอ่อมาขับรถแทน พี่ตูนะครับผมนะครับที่ขับคันนี้นะครับแกไปทำธุระนะครับ ก็มาขับให้แกนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ประมาณอาทิตย์ หรือว่า เกือบถึงสิ้นเดือนนู่นแหละนะครับ นี่คันนี้คันนี้ ใครเห็นทักทายได้ครับผมนะครับทันใจคันนี้นะ แถบเขียวนะครับผม จัดไปครับไว้ดุนนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาหินนะครับผมนะครับบางทีก็วิ่งหินจาก แถวบุรีรัมย์นะครับไปลงระยองก็มีนะครับ แล้วก็วิ่งหินไปแถวแถวบุรีรัมย์ก็มีนะครับโคราชอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับ ช่วงนี้ จัดไปวัยรุ่นเลยเนี่ยนี่นี่ นะครับผม ก็ ปรับพวงมาลัยนิดหน่อยนะครับ ก็จะขับรถ ครับผม ครับผมไปเดินทางกันนะครับผมไปใส่หินครับ ใส่หินกันครับผมใส่หิน อ่าหลุดไปขี่อีก ไปครับวัยรุ่น โอ้ แต่ แต่ไม่มี แต่สามชาไม่ได้นะครับผมนะครับคันนี้ โอ้จัดไปครับผม ก็เลย นี่ก็ รถตักน่าจะมาแล้วนะครับผมนะครับอันนี้ก็มาต่อคิวนะครับ ผมเข้าช่างมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รอตักนะครับตัก ไปดูว่าเราไปลงที่ไหนกันนะครับ บรรยากาศโรงโม่นี่เงียบมากเลย เพราะเขาไม่ได้โม่หินนะครับ หินค่อนข้างจะเยอะเขาก็เลยไม่ได้โม่นะ มาแล้วครับผมรถตัก ดับเบิลยู เอ สามแปดศูนย์ แซด นะครับตัวนี้นะครับโคมัสุนะ ตัวแรงเลยตัวแรงเลยคันนี้ ตักฝุ่นตลบอบอวนหมด ดูเลย ตักทีนี่ มันรีบไล่หมดเลย จัดไปครับวัยรุ่น
ควันขโมง
วัดขโมงโชงเชงเลย นี่ก็ใกล้จะถึงคิวของเราแล้วนะครับ นี่คันนี้ คันนี้เสร็จปุ๊บก็เรานะ เขาก็จะมีตัวแบบนี้ให้เรานะครับนี่ตัวแบบนี้ ใบเล็กๆให้คนขับรถตักนะครับ นี่ครับ รถตักแรงครับคันนี้ครับ ดันเอาดันเอานะครับผม เออควันขโมงชงเชงกันเลยทีเดียว ยับนะ อันนี้ก็คือวิกเตอร์นะครับซีรีส์ห้าร้อยนะครับผมนะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม จัดไปครับวัยรุ่น โอ้ยอดแสงอ่ะ อันนี้ก็จะต่อจากเอ่อโอมีโชครุ่งเรืองกิจนะครับผมนะครับที่อยู่แถวเอ่อ อำเภอโชคชัยนะครับผมนะครับ เป็นบริษัทต่อรถนะครับ นี่กระบะตัวนี้นะครับ ไปกับวัยรุ่น ก็ เดินทางไปลงหินนะครับผมนะครับ ทางไปลงหินที่ เขาสั่งที่อำเภอละหานทรายนะครับจัดไปครับวัยรุ่นนะครับ ทางออกจากโรงโม่ก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่ได้มานานแล้วนะครับโอ้น่าจะเกือบสองเดือนแล้วมั้งนี่ จัดไป โอ้ย ว้าวดูแท้คนนะ ก็สิรูดอยู่ดอกใบเพีย จัดไปครับเออ วันนี้มาขับแทนเขาเฉยๆนะครับผมนะครับย้ำว่าขับแทนแกเฉยๆไม่ใช่ รถที่ขับประจำนะครับ คันนี้ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะไปขับรถที่ไหนครับผม ติดตามดูครับ อะไรอะไรแต่งอะไรเงี้ยเออก็ถอดออกมาไว้บ้านผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปไปดูลงไปดูตอนที่ ลงดีกว่าเนาะ ที่ตอน ลงที่ละหานทรายครับผมจัดไปครับวัยรุ่นไป นี่ก็ถึงเอ่อ ที่เราจะมาลงหินนะครับ โอ้ย อ่ะ อันนี้เขาล้างเอ่อ ปูนออกจาก ตัวโม่หรือเปล่าตรงนี้ จัดไปครับวัยรุ่น อันนี้เขาบอกว่าหินเราไม่เปียกนะครับต้องรดน้ำก่อนครับผมเออ อะไรกับนี้ ใส่แล้วไปรดน้ำกันนี่ครับ ได้ครับผม นี่ก็คือการล้างหินนะครับผม ล้างหินเพื่อไม่ให้มันฝุ่นนะครับ ที่แพ็คเขาชอบหินเปียกๆนะดินเปียกๆอย่างนั้นนะครับ จัดไปครับวัยรุ่นนะครับ รดรดน้ำก่อน อันนี้ก็ถึงคิวตัว ลูกนะครับผม โอ้โหแฉะเลยครับผม แจ๋ว คิวตัวลูก แจ๋วเลย ครับผม ครับผมได้ครับนี่ เขาบอกให้เทตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเอาตัวลูกเทฝั่งนู้นนะครับผม จัดไป ไปเลย
แล้ว
ไปครับผมนะครับต้อง ไป เติมน้ำมันต่อครับผมนะครับอ๋อ ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ ให้น้องมาถ่ายให้ครับโอ้โหแค่ขี้มูกอีกชิบหายแล้วงานนี้ โอ้ สุกปรกได้ใจจริงๆแน่นอนแท้ จัดไปครับวัยรุ่นเอาโอ้โห ไป เติมน้ำมันต่อโอ้ รถเต็มปั๊มเลยครับผมนะครับ อ๋อรถเต็มปั๊มเลย อ๋อผู้สาวเติมน้ำมันมา เสยวะมัน ก็มีเพื่อนผมอยู่นะครับคนหนึ่งที่เติมน้ำมันอยู่แถวนู้น จัดไปครับเพื่อน เดี๋ยวเราเติม บี เจ็ด กันนะครับผมเติม บี เจ็ด กัน จัดไป ครับก็ ออกเดินทางกันก็ต้อง ซื้อข้าวซื้อของนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับผม จัดไปครับวัยรุ่นนี่เป็นไงล่ะเออ ข้าวเหนียวหมูปิ้งดีกว่าครับ อ้าวไม่ค่าครับผม เดี๋ยวซื้อข้าวโพดไปให้ร้านนะครับ ข้าวโพดคนละอันจัดไปครับวัยรุ่นเออ ไอ้จ้ะลูกชิ้นก็มีนะครับ ลูกชิ้นก็มีครับผม
สิบบาท เอาอะไรดีจ๊ะ
ครับเอา
ไก่สิบบาทหมูสิบ
นี่ก็เอาข้าวโพดเลยครับ
ครับ
จัดไปวัยรุ่น ลูกชิ้นลูกชิ้นไม่เอาดีกว่าครับเดี๋ยว
ในแก๊สสองชุด
นี่ครับเอาอะไรครับเนี่ยนะครับจัดไป เป็นเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ ห้าหนึ่งร้อยร้อยสามสิบเป็นร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบครับผมเราก็ได้ของไปที่เรียบร้อยนะครับนี่เป็นไง ซื้อเต็ม ตุนนะครับผมเออเพื่อการเดินทางของเรานะครับ อีโอ้ผู้สาว มีผู้สาวอีกต่างหากนะครับ อืม คนเติมน้ำมันนี่สุดยอดเลย นี่ก็จะเป็นคอกเตี้ยนะคอกเตี้ยแบบเตี้ยสุด อ๋อยังไม่เต็มอีกนะครับ เอ่อ คือน้ำมันหมดเกลี้ยงถังพอดีนะครับ ถังนี้ก็อยู่ประมาณ เอ่อสามร้อย สามร้อยหรือสี่ร้อย ประมาณนี้แหละนะครับไม่ ไม่เกินนั้นนะครับ เอ้าแป๊บเดียว สามร้อยเก้าสิบแล้วครับผมนะครับ สามร้อยเก้าสิบแล้ว น่าจะอยู่สี่ร้อยกว่าแล้วแหละเออ น่าจะใกล้จะเต็มแล้วแหละ หนทางยาวไกลครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้จะเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับสั้นสั้นมากครับ สั้นนะครับดอกยางนี่โอเคเลยนะครับ น่าจะเป็นแม็กซีนหมดนะครับผมแม็กซีน ใช้แม็กซีนหมดเลย ตัวแม่น่าจะเป็นบิสโตนนะครับบิสโตน ครับ อ๋อของอีโคเปียนะครับผมนะครับร้อย ตอนนี้ อา หนึ่งห้าหก รถจะเพื่อนนิดนึงเดี๋ยวผมจะไปล้างให้แกดีกว่านะครับ จัดไปวัยรุ่น ขออนุญาตแก้ไขนะครับคือเมื่อกี้ดูผิด อันนี้จะเป็นเอ่อยอด ยอดเงินเนาะอันนี้ก็จะเป็น ลิตรนะครับอันนี้สองร้อยยี่สิบ กว่าลิตรแหละนะครับ ยังไม่เต็มผมว่าถังนี้มันอยู่ประมาณสี่ร้อยแหละ นะครับ สี่ร้อยหรือสามร้อยกว่านี่แหละนะ ประมาณนี้แหละ ขออนุญาตแก้ไขนะตัวเลข ผมมองผิดตาลายตาลายนะครับช่วงนี้เช้าเช้าตาลาย นี่ก็ จะเป็นคนคิดเงินนะครับในเคาน์เตอร์นะครับ อันนี้ก็เต็มพอดีนะครับผมนะครับเต็มก็ สามร้อยสามสิบสามลิตรนะครับ เออ เป็นไง ประมาณนั้นนะครับถังนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาตรงนี้นะครับ นี่ผู้สาวเสียแจมหรือเปล่าเออ นะครับ ลอยไปกินในย่างด้วยกันด้วยเป็นไงล่ะเออ เสียแจมดูอยู่นะครับผมครับ อ่า ไม่ชวนกูเลยนะ นะครับ ก็สิ อ่ะเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผมนะครับยังไงก็ฝากติดตามแม็กคันเร่งจมเลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปอันนี้ก็จะเพื่อนผมนะครับที่เติมน้ำมันอยู่นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เอาโอ้อาการน่าเชิมอีกชิบหายเอ้ย ไปจัดไปวัยรุ่น ไปครับผมเดินทางกันต่อฝากติดตามแม็กคันเร่งจมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ